เองไหม
ก็สวัสดีค่ะ แม่ต่ายนะคะ ความพยายามครั้งที่ร้อยดีกว่าท้อถอยก่อนที่จะทำนะคะ แม่ต่ายรัตนาสุวรรณกลางนะคะ อายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจแม่ต่ายนะคะ ก็เป็นการแชร์หลายครั้งแล้วแต่ก็ยังยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นการแชร์ครั้งที่ใหญ่มากๆนะคะเอ่อแม่ต่ายก็อายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ ตำแหน่งปัจจุบันนะคะ Peridot Manager นะคะ เอ่อก็ก่อนอื่นก็คือขอขอบคุณนะคะ โค้ชผู้เปิดผู้เปิดโอกาสนะคะ โค้ชพี่ตี เอ่ออภิชาติสุวรรณมัยนะคะ โค้ชพี่แต่ตีทิพยานิพาสุวรรณมัยนะคะ แล้วก็ขอบคุณโค้ชผู้สอนงานนะคะ ที่เป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือโค้ชปูละไมแซ่ตันนะคะ แล้วก็โค้ชพี่เอกสมชายพรชัยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอเท้าความเลยละกันนะคะ แม่ต่ายก็คือ เป็นแม่บ้านลูกสองนะคะ ที่เมื่อก่อนเคยทำงานประจำมาก่อนนะคะ รายได้ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะเอ่อสามหมื่นอัพนะคะ ถือว่าถือว่าเยอะนะคะจนวันหนึ่งเราเนี่ยต้องออกมาเลี้ยงลูกนะคะ ด้วยการที่เอ่อ ประสบปัญหานะคะ เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของลูกคนที่สองนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องออกมาเลี้ยงลูกนะคะ การที่เราออกมาเลี้ยงลูกเนี่ยค่ะ ภายในระยะเวลาสองปีเนี่ย แม่ต่ายก็ไม่มีรายได้เลยนะ จากที่เรามีเงินเก็บอะค่ะสะสมมาเราก็ต้องมาใช้จ่ายนะคะ ในการดูแลลูกเนาะช่วงที่เขาป่วยอะค่ะนะคะเอ่อทีนี้สามีก็เป็นคนที่รับภาระทุกอย่างนะคะ ทั้งเรื่องเอ่อเรื่องรักษาพยาบาลนะคะ เรื่องเอ่อ ค่าใช้จ่ายทั้งในภายในครอบครัวของของตัวเองแล้วก็ภายในครอบครัวของที่บ้านนะคะ ก็คือสามีรับภาระทุกอย่างเลยนะคะ จนมา เอ่อช่วงโควิดนะคะ เมื่อห้าเดือนที่แล้วเราก็คิดว่า เฮ้ยถ้าวันหนึ่งเนี่ยสามีเราเกิดมีอะไรผิดพลาดนะคะ ในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าโควิดก็ก็อย่างที่เพื่อนๆก็รู้กันนะคะ บางที่เขาก็เอ่อเลิกจ้างงานไปแบบดื้อๆเลยนะคะ แม่ต่ายก็เลยคิดว่าเออในเมื่อเราเราจะช่วยทำยังไงจะช่วยแบ่งเบาภาระของสามีได้นะคะ แล้วมันเป็นช่วงโควิดที่เราไม่สามารถที่จะออกไปทำงานข้างนอกได้นะคะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเนี่ย ธุรกิจออนไลน์นี่แหละมันคือมันคือตัวเลือกทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าอย่างเอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าอะไรตอนนี้เขาก็เป็นธุรกิจออนไลน์หมดแล้วนะคะ ก็ต่ายกับพี่แต่ก็รู้จักกันนะคะพี่แต่เนี่ยรู้จักกันมา สี่ห้า ปีแล้วต่ายเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากๆนะคะ แต่ว่าการที่เราเป็นคุณแม่ลูกสองอะค่ะ มันก็ยังมีส่วนของที่เป็นไขมันนะคะ ค้างค้างเอ่ออยู่ใต้ผิวหนังนะคะ ออกกำลังกายยังไงมันก็มันก็ถือว่ามันมันลดได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมดนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยได้คุยกับพี่แต่นะคะ ซึ่ง แกจะติดตามตลอดเลยค่ะทั้งเรื่อง ทั้งเรื่องการที่เราเลี้ยงลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเป็นโค้ชที่ ดูแลดีมากๆนะคะก็ได้คุยกับพี่แต่นะคะแล้วก็ได้ใช้สินค้าเอ่อเริ่มแรกก็คือเป็นกาแฟแล้วก็ตัว เอฟ บี นะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เอ้ยมันเป็นสินค้าอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้แล้วเรา ชอบนะคะใช้ชอบแชร์นะคะแม่ต่ายก็โพสต์ Facebook นะคะเอ่อวันหนึ่งก็โพสต์ประมาณ สองสาม รอบนะคะเป็นการแชร์เอ่อสิ่งที่เราชอบนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าเออการที่เราแชร์ออกไปหน้า Facebook อ่ะมันมีเพื่อนๆที่สนใจอะค่ะเยอะมากๆนะคะไม่ใช่แบบว่า สามสี่ คนนะคะแบบหลักห้าสิบคนขึ้นไปซึ่งซึ่งซึ่งคิดว่ามันค่อนข้างเยอะมากๆนะคะก็มาคุยกับพี่แต่ว่าเอ้ยเอาอย่างนี้ดีไหมในเมื่อว่าสินค้าที่เราใช้เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะคะ เราเอ่อมันมีรายได้ร่วมกันดีไหมจากการใช้ชอบแชร์ผ่าน Facebook เนี่ยค่ะมันก็เลยเอ่อเกิดเป็น เป็นความคิดที่ว่าเฮ้ยธุรกิจ Legacy อะค่ะมันเป็น มันเป็นธุรกิจออนไลน์ที่ ช่วยช่วยเหลือเราในช่วงยุคโควิดอะค่ะจนตอนนี้ค่ะเอ่อแต่ทำธุรกิจ Legacy มาก็ห้าเดือนนะคะห้าเดือนแล้วก็เราก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของสามี ได้เยอะมากๆนะคะได้เยอะมากๆแล้วก็ตอนนี้ก็คือแต่ก็มีนะคะทีมงานอยู่ มากถึงหกสิบสี่ หกสิบห้าคนด้วยซ้ำนะคะรวมรวมวันนี้ด้วยนะคะซึ่งเอ่อในทีมงานเนี่ยก็เริ่มที่จะเรียนแผนนะคะเข้าเรียนแผนเข้าเรียนรู้ระบบนะคะแต่ก็พยายามที่จะเอ่อเรียนผ่านซูมตลอดนะคะเพื่อที่จะ copy นะคะ copy โค้ดปู copy โค้ดในสายงานทุกๆชั้นลงมาที่ตัวต่ายนะคะแล้วก็ส่งต่อไปที่ทีมงานนะคะซึ่งตอนนี้ ทีมงานก็เก่งทุกๆคนเลยนะคะก็สามารถ move กันได้หลายท่านเหมือนกันนะคะแล้วก็ เอ่อการที่การที่เรามองหาอะไรที่มันทำเอ่อช่วงยุคโควิดอะค่ะมันเป็นเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งเนาะที่คิดว่าธุรกิจออนไลน์ค่ะไม่มีวันจบสิ้นแน่นอนนะคะอันนี้ก็อย่างตัวนี้ก็คือเป็นรายได้นะคะยกตัวอย่างเมื่อเดือนธันวาของปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะแต่ก็มีรายได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะคะทั้งในระบบแล้วก็ค้าปลีกนะคะซึ่ง ซึ่งมันเยอะแหละมันเยอะแหละจากที่เราเมื่อก่อนเราเคยทำงานประจำอะค่ะวันหนึ่ง แปดถึงสิบ ชั่วโมงอะค่ะนั่งหลังขดหลังแข็งนะแต่ว่าต่ายเนี่ยใช้เวลาในการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะผ่านหน้า Facebook นะคะ อ่ารวมๆแล้ววันหนึ่งถ้ามีการตอบแชทก็ไม่เกินสองชั่วโมงนะคะมันทำให้เรามีรายได้เยอะขนาดนี้มันเป็นเอ่อจุดพีคที่เราที่เราคิดว่าเฮ้ย เราต้องสู้ต่อละ Legacy ให้เราทุกอย่างเลยนะคะซึ่งซึ่งเรามีเวลาทั้งเรื่องของการเลี้ยงลูกนะคะแล้วก็อิสระในการท่องเที่ยวนะคะเราไม่ต้องรับความกดดันอะไรเลยนะคะ เอ่อ ก็อยากตอนนี้ก็คือเป้าหมายสูงสุดนะคะ ตอนนี้ที่คิดไว้ก็คือเอ่อจะ move Aquamarine นะคะให้ได้ เร็วๆนี้แน่นอนนะคะแล้วก็ อยากมีรายได้หลักแสนเสถียรนะคะที่ Legacy ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากมากเลยค่ะแม่กระต่ายคะก็บอกแล้วนะคะว่าการทำการตลาดบน Facebook นะคะเริ่มได้ง่ายๆนะคะเหมือนแม่กระต่ายทำนะคะ